ฝนก็ตกดินเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ งามซะเนาะ เคลียร์สถานที่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะให้ตู้อ้วนมา ทำความสะอาดให้พี่น้องเอ้ย หญ้าขึ้นหลายแล้วเนาะย่านงูย่านแง้วย่านยุงพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ผู้บ้านนะว่าอัน หยังประกาศปากเลยอยู่ว่าให้ทำความสะอาดเด้อย่านยุงลายเราว่ะ <laughs> ย่านยุงได้ เป็น กัดกินน่ะเป็นไข้เลือดออกเนาะพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอานนท์เด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็พ่อตู้มา ทำความสะอาดเดิน อันหลังบ้านให้เนาะพี่น้องเอ้ย หญ้างามๆเลยเนาะ ถ้าว่าเอารถจักรมาฮอดมันเฮือนเราคือสิ เอาไปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปให้งัวพี่น้องเอ้ย นี่บ่ได้เอารถจักรมาฮอดเฮือนซะเนาะทางมันยาก อยู่ข้างเราพี่น้องเอ้ยโอ้หญ้างามเด้เนาะ <laughs> สบายดี
สบายดีเนาะ
โดยสบาย
วันนี้ก็ มาอนามัยเดินเหือนก่อนจักหน่อย
โดย
เอาจักมาแปลงกันเลย
ทดสอบเบิ่งเลยเนาะ
ทดสอบมันก็แม่นเบิด500,000นะ
ทำลูกซื้อใหม่เนาะแปลงก็ได้
ทำชื่อใหม่พุ่นแหล้ว
แต่ว่า
แต่ว่าเลยตัดเบิ่งแถวนี้น่ะยันว่ามีงูมีแง้วฮะ
ตัดไร่แต่หญ้าบ่จักเนาะ จะว่าตัดไร่แต่หญ้าจักเข้ายันตัดบ่ได้จักปีนี้ว่ะ
จังว่าเล็งบ่อยากแห้งมันใดว่ายังอื้ออยู่
ได้ยินหลายคนว่าถ้าเด้งบ่แห้งน่ะมันตัดเข้าบ่อยากได้ว่ะ
ตัดบ่ได้ได้น่ะมันได้ครับนี่ฮะ
ยังตัดได้แต่หญ้าอยู่
บ่อยากแห้งมันใด
ยังตัดได้แต่หญ้าอยู่ว่ะ โอ้เสียดายเด้เนาะเอาไปให้งัวบ่ได้เนาะ
ได้เป็นชอกเป็นชองหมดแล้วอยู่นี่หญ้าน่ะงามซับ
ผู้ใดอยากได้มาฮุบเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกดินเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้งบ่อยากแฮงปานใดเนาะ
บ่อยากแฮงปานใด
เอาไม้ก่อนนะว่า เพราะว่า
ย่านว่ามีขวด
แม่นนั่นแหละ ขวด มีขวดมีหยังบัด อย่ามันฟงใส่ตาเนาะ อย่ามาคนแก่งขวดเข้ามาติ เอ้า ถือกันว่านั่นแล้วได้อะ
ฮะ ยัง
คิงแล้วได้นะ คิง
คิงบ่
เอ้ย บ่แม่น ยังอัน
ปลูกบ่
อันขี้มิ้น
เออ ขี้มิ้นขึ้น
ขี้มิ้น
ไม้คือทับแล้วแท้ขนาดนั้น
จักแล้วไม้
ปีไม้ตัวนั้น
ไม้ทับตั้งแต่ซุมเจ้าอันน่ะมาใส่พุ่มจัก
บ่เห็นบ่เนาะ
ลาวเว้าให้อยู่ ลาวว่า โอ้ย ว่าทับขี้มิ้นข่อยลาวว่า
ไอ้เขานั้นบ่
เออ ตู้แดดหมดแล้ว ทับขี้มิ้นกันลาวว่า นะ กกยัง อันนี้เพิ่นฮ้องกกหยังเด้เนาะพี่น้องเอ้ย แต่คราวยังน้อยอัน เอาอันไปดิ้นเฮ็ดขนมพี่น้องเอ้ยเนาะ พากันปิดไปดิ้นเฮ็ดขนม <laughs> อึ๊บ โอ้ แน่นพอแล้วเนาะอันนี้กะ เอ้า โอ้ เสาไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย อยู่ในเลินเฮาเลยเนาะ
บ่ต้องมีตัดได้ดอก
เออ บ่ได้ดอกเขา เพราะว่าถ้าตัดเข่านี่มันต้องแฮงกว่านี้นะพี่น้องเนาะ จักเฮาบัดแปลงหลายเทื่อแล้วมันก็เลยบ่แฮงบัด ไปเอาผ้ามาพันอันนี้ออกก่อนพี่น้องเอ้ย หลายแก่หยังเด้เนาะพี่น้องเอ้ย บ่เสียงเนาะพี่น้องเอ้ย ผ่านไป <laughs> หกดีดอกเนาะ เบิ่งแม่น้องอนนท์ก็สิตัดอันกกอัน ลืมชื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หมากเหย้าบ่คือติงตังนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอ้า ไก่ไผนะ เช็ดบาดนี่ ไปบ่เป็นบ่นี่ เอ้า ไผ เป็นไง <laughs> ไปแล้ว
มาลี่อยู่
เออ มาลี่ว่าหาทางออกบ่เห็นเว้ย ซั่นแม่นตัดคอไก่เพิ่นเนาะ ซั่นน่ะพอแฮงนะ ได้เอาไปต้มนะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่จักเจ้าของเอาไปต้มนะ <laughs> เฮ้ย
หมากเล่นก็มีนะ
หมากเล่นมัน
ปะไว้บ่
อันนั้นน่ะ เฮาเอาในมาหว่านไปเลยน่ะ
ปะไว้บ่
ปะไว้
หมากเล่นน้อยนะ
เออ หมากเล่นน้อยนั่นแหละ เฮาเอาใน
เออ น่ะ หลายจ้ำบ่
ไว้ตำมะม่วง
หมากเล่นน้อย ปะไว้บ่
มาปลูกกกผักอีตู่ไว้นี่ บ่ตู้บ่เห็นเนาะ ตัดมุ่นเบิดพี่น้องเอ้ย พวกผักอีตูมุนมาเลย ค่ะ ส่วนยังไข่แม่น้องอานนท์มุนมาเลยดูเห็น
ฮะ อันนี้
มันเป็นอันนี้ซื้อตัดยอดมันซื้อเนาะ มันเอาว่ามันตัดยอดมันซื้อตัว ประตูบ่เห็นนั่นบักอีตู้เราแน่ตัดบักอีตู้เรา
แล้วมันพกเนาะ
เออมันกำลังเป็นหมากตัวนี้ เอาหน้าเอาในมันมาวานนี่น่ะ
อืม
เอาในมันมาวานทีนี้ว่ะ ซื้อมาแต่มันเน่าก็เลยเอาในมาสาดใส่นี่เลยนะ
เดี๋ยวนะ
มันออกเลย ตัดเราไปเดินหน่อยนึง จัดเต็น เออก็หมองม่วงอย่างนี้เนาะ อ้วน หมองม่วงโซไปจักน่ะ กกอันนี้ ใส่กกม่วงไปปลูกไปแล้วต้นหนึ่ง
ได้อยู่บ่
ได้
เอาละ
อ้วนเห็ดพี่น้องเอ้ย แปนเอิดเติดบาดนี่เนาะ
อืม
แปนเอิดเติดบาดนี่สองมีแนวแพ้เพิ่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย พาเพิ่นมาถมทางนี่รถ เวลาฝนตกมาแล้วน้ำอ่างอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลงต่ำหมดมันย่านขวด มันมี
แมนอยู่
มีข้างเลย
กับมันว่ามันมีท่อได้ตู้
เออมีพอไม่อย่างเนาะ
เพราะว่าท่อมันบ่ได้ฝังดินเด้ทางนี้น่ะเดินท่อน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นกกคูนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันมาเกิดเองมันอยู่หลังบ้านพี่น้องเอ้ย กกอันน่ะเครืออันนั้นเด้ เครือหมากหยังก็
หมากกะลอมบ่
เออ หมากกะลอม
ตัดเลยบ่
ตัดแล้ว แล้วมันก็ป่งใหม่ ตัดได้บ่ โอ้ เราก็เก่งเติบแล้วเราก็ นี่ก็กกฮักเนาะพี่น้องเอ้ย อยู่ฟากฮั้ว อยู่ข้างห้องน้ำตู้ยั่ว ย่านงูนะ เรียบร้อย สบายหูแท้
จบบัดนี้เนาะ
จบบริบูรณ์
เออ เพราะว่ามันบ่ลามบ่ฮกบ่เหือ
แม่น เพราะมันบ่
แม่น
ฮกแฮงปานใดหั้นนะ อุ้ย โอ้ เป็นกระสอบ ออกถิ่มนอก
ปวกบ่ได้ขึ้นเลยบ่เนี่ย
บ่ ยาขึ้นเลยเด้
ยาเลยดิ
จักเด้ บัดมา
มาสีดใส่นี่ได้ สูตรสีดนำบ่งมันเฮือนมันสิ
กับอันนี้เด้ น้ำท่วมอันนี้เพิ่นได้ไปอยู่หม่องใหม่แล้วบ่จัก
เออ
เพราะว่าน้ำท่วมอยู่นี่พี่น้องเนาะ เวลาฝนตกแล้ว น้ำอยู่ทางมันไหลมาพี้เด้ ทางสูงกว่าเดินเฮาบัดนี้ เฮาต้องถมเดินให้เพียงทาง มันเลยน้ำมันท่วมอยู่นี้ อยู่หม่องตัดหญ้านี่
โซ่โซมเนี่ย บัดปวกมันยังขึ้นไปซ้ำเนาะ
<laughs> เป็นทางขึ้นไปอยู่ติ เฮ้ยเนาะ ใช่ แฮงอยากมาซ้ำเติมเนาะ
เออ
<laughs> ปวกก็ได้พี่น้องเอ้ย ปวกกับเฮือนไม้มันโดดบ่ถืกกัน เห็นบ่เฮือนอยู่อันว่าทางออกไปอันใกล้เฮือนเบาลี่น่ะ เราทุบออกเบิดเลยข้างเทิง เราเฮ็ดทรงโมเดิร์นไปเลย
ปวกเฮ็ดบ่นะ
ปวกคือกันนะ เราก็ได้ เราบ่เอาเลยไม้บัดนี้ เราเอาออกเบิดเลยชั้นเทิงน่ะ
โครงเหล็กบ่
แต่เราใส่โครงเหล็ก เราก็เอาเฮ็ดทรงโมเดิร์นเลย
เออ
ใกล้เฮือนเบาลี่หั่นเลย
เออ เห็นอยู่เพิ่นทุบตอน
เพิ่นทุบ
อันนี้ก็เท่ามีเงินมีคำหมด
และถึกเลขและ <laughs> ถึกเลข 400 ล้านก่อน <laughs> เฮ้ย เฮ็ดเฮือนนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ส้นกันกับปวกอยู่นี่แหละก่อน
ญาติกันอยู่นะติ
เออ
ญาติกันอยู่กับปวกนี่แหล้ว เห็นได้ซะ บ่เรื่องเฮ็ดเฮือนบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเอ้ย ไผเด้สิมาเอาหญ้าบัดนี้เนาะ หญ้างามงามพี่น้องเอ้ย ตัดแล้วนะหญ้างามซ้ำ
เปลี่ยนกินเอ็มร้อยแล้วมันนี่อนามัยเดินบ้านให้เพิ่นนี่เด้
ค่าตัดหญ้าบ่
ก็แม่นมันบ่
ค่าโต
จากรอรุ่นก็แม่นนะ
เออ จึงเถื่อไล่ล้านห้าติ
แม่นแม่น
มาลุ้นมึงอยู่ป้ามีนา ลุ้นมื้อนั้นได้หกป๋องได้ฟรีหนึ่งขวดนะ
แม่นบ่
บอกให้เราไปเปลี่ยนนะเด้อ ญาติหรอกเหรอ
เนาะ ลองชิมเบิ่งก่อน
เออ ซีเบิ่งอยู่หา
ร้อยนี่บ่เขาอันนั้นน่ะ
แม่น
แม่น อันนี้ก็มีคือกัน รุ่นคือกัน
เบิ่งก่อน
มันเขียนว่าแนวใด
มันบ่จักเนาะ มันบ่เห็นหุ่งอันนี้
เอ้า
เชื่อไปเลย
เบิ่งอยู่หา มีรุ่น
ตาบ่ค่อยดีพ่อแม่พี่น้อง
มีรุ่นได้ล้านห้าอยู่บ่จัก โอ้ย รุ่นโชคครั้งต่อไป
มันบอกแบบนั้นน่ะบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้แม่นี่
อ้าว
รุ่นครั้งต่อไปพุ้นแล้วเนาะ เออ ใช้สิพากันไปนาบ่ บาดนี้เตรียม
ว่าอยู่เฮือนมันอยากซื้อแต่เลข
กระบุงกระต่าเลย
ว่าไม่รู้
ว่าทางมา โอ้
จังหน่อยดื้อมา
มันถึงได้เสือไปได้เก่งว่า
เสือใช่ เด็กออก เด็กหอยเมื่อคืนนี่เนาะ
ก็ต้องได้เนาะได้เนาะ
กล้องของไผของมันหั่นแหละติ
ว่า
อ้าว จะเดินทางปลอดภัยเนาะ ขอบมุกขอบใจใดๆ มาตัดหญ้าให้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
บอกลุงหลวงมาเอาอยู่ จังเพิ่นสิมา เพิ่นบอกมา
ได้อยู่ประมาณสองสอบ
กลัวได้เฮาอ่ะ เทิงหัวอีกเด้ ฮอดอยู่ดอกสามศอกนะ
ใช่ เอาอยู่แล้ว
มันไกลคนเนาะ
โอ้ย ทำมาใกล้เป็นตู้อ้วนเองเอานะ เราอยากให้งัวเรากิน
ใกล้แล้วก็เอาหอบเจ้า
เออ ทางกะยากยาก ทางก็ได้เนาะ ชำทางสบายว่าเอารถมาก็มัดใส่รถไปก็ได้อยู่สองศอก
มาก่อนมา เอาไว้เอา
เออ
แล้วขายไก่มันไว้ว่า
ไป
เมื่อใดไปขายไก่
ยุคใหม่ยังขาย
กินฮอดหมากพริกไก่ก็ได้
ไก่กินหมากพริกได้เดียวนะ
ขายโลดตัวใดพอขาย เอาไว้แต่แม่เครื่องมันหา
แม่ใส่ถุงเอาสิมาใส่
เออ แม่นอยู่
ข่อยไข่ข่อยเตะ
ลืมเลย
ไข่เตะหนึ่ง
เออ ไข่เตะหนึ่ง
เตะหนึ่งจะว่า
ค่ะ เรามาเผาห่านสองมื้อที่เอาไข่เตะหนึ่งวะ
เออ ไหวได้เผาแบบนี้เนาะ
สองมื้อเอาไข่เตะหนึ่งว่าคุ้มเลยเรา
แต่ลาวเลย
เออ
กำไรบ่มีเลย ให้ย่าพ่อมันนั่น
น้ำตาลนะ อยู่นำติ๊บเข่าเนี่ยเอาไปพร้อม
บ่ พอได้เอาไปให้ย่า
เอาเมี่ยนเฮ็ดขนมเดือนเก้าพร้อมได้ ซื้อมามื้อไป
เรากินกับข้าวนะ
บ้านธาตุแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
งัวน้อยเอากินข้าว
กินท้องตนเบงัวไป
งัวตาบุญมา
เออ
ตู้เย็นนะขึ้นมาปล่อยไปหั่นโดด มันมาแบบมาบาดนี้มันมีข้าวบาด
ตายเนาะ
เมื่อกี้เราก็บ่ค่อยรอดหัวรอดแก่แล้วน้อยๆนำมันน่ะ มาวันนี้เห็นข้าวล่อหูล่อตาแล้วพักกันค้านลงหากินต้นเชยไปบาด
ไอ้หน้าพออันมาครับละ
เออ ไผพักกระตูก็ไล่บ่เข้าอีกบาดเลย ห้าลบกัน
ระวังเด้อเจ้า หน้าใกล้กันจำไป ไปช่วยได้แล้วมื้อนี้มาตัดหญ้าตัดตอกยังงัวออกกินข้าวหมดแล้วจัก
ว่าบ่กินแล้วเดี๋ยวนี้มันมีน้ำนะ เออ แต่ว่าออกไปเมื่อนั้นก็
แบ่งน้อยนึง
เอ้อ
เออเจ้าจี
ใช้ตู้อ้วนบ่อ้าเจ้าสิเลี้ยงเผือบ่
นั่งนั่งก็ได้ปะ
เลยมาเลยก็พากันย่างมากินก็คราวเดียวเด้อย่าง
ได้เลย
กินแล้วก็ไป
บอก
เท่าสองถ้วยหนึ่งเท่าสอง
บ่
เท่าสองไหน
โอ้
ถ้วยหนึ่ง
ไปยังข้าวสองบ่มีเงินได้เนาะ
ถ้าสองเนาะ
สองอิ่มบ่อยากยาแล้ว
นี่บ่
ผมมีเงินก็สิให้ดอกลำถ้วยนี่แหละค่าตัดหญ้า
คือไปน้ำชงเลยคือแปรแล้วจะเนาะบ่นั่นได้
ยังบอกคือ
เอาแม่นี่ดีนะยองไอ้เดียวนี่นะ
บ่ได้หาเงินเลยนะติเออพากันนั่นพากันหลับหน้าบ่ได้หาเงินหาคำเสียไว้ใช่เนาะ
จักชอบผักก่อน
เออก็ชามคือก็
เออแล้วก็ได้กระชากับเบิดเด้บ่ขายเนี่ยมันไล่แต่จักขาย
ขายรุ่นนั่นก็ชามพอได้คุยเปล่าเดียว
แปลงจัก500,000บ่
450,000
ธุรกิจเราเนาะ
อะไรยาก
450,000นะ
เอาฉันเดินทางปลอดภัยเนาะ
ตามสาว500,000ไปพอดีเบิดเที่ยงเงินขายข้าวกิน
ใช่ใช่บ่บาบไปติบัดนั้นหาดตรอยตรอยวะ
500,000 500,000 550,000 560,000 570,000 575,000
เนี่ยเอาไปยังไง
ไปไปไปให้ไปหน้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะชมเขาเพิ่น
ไปก่อนเด้อ
เมื่อหานอนเว้นโดยสบายดีรถเอามาบ่ได้เนาะพากันย่างไป
ได้กว่านี้ก็ย่างนี่นะเพื่อฮอดนาวะ
รุ่นมาไปเลยค่ะไปตู้เลยไปแล้วอยากนอน
แม่นั่นแหละอยากนอนนำ
เอาแล้วนะ
ไปเดินทางปลอดภัย
ลุยน้ำนะเจ้า
ลุยน้ำ
ทำก็ปลอดภัยอยู่
เพิ่นแฮงว่า FC ว่าพายุเข้าอ่ะ
มันนี่
เออ10มื้อจักสิหยุดหรือบ่ผลน่ะวะ
ฟ้าทบสาย
พายุเข้าเออแม่ตู้ไปนาปะแล้วกับตู้อ้วนเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็อยู่เฝ้าห้านขายเครื่องคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาสัปปาดุงเอ้ยแม่น้องอนนท์ก็สิได้ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่เนาะขอบคุณขอบคุณ FC เบิร์ดทุกๆท่านเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะโดยขอให้ร่ำรวยอยู่ดีไม่แห้งกันเบิดสุขุสุคนสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ